สวัสดีครับผมนายภูมิพัฒน์ ขวัญเทพครับวันนี้เรามาต่อชุดไฮดรอลิกกันครับ เปิดสวิตช์ก่อนครับ
น้ำมันไฮดรอลิกรูที่ใส่เข้า
แล้วก็เช็คระดับน้ำมันครับ
หมายเลข ครับ
ให้ถึงจุดสีแดง
เปิดสวิตช์สีเขียว และปรับตั้งไปใน ระดับ ติ้ง
วาล์วระบายน้ำมันครับ เช็คสายครับ ต่อที่ จุดจ่ายน้ำมันไฮดรอลิกครับ เช็คสายครับ ต่อที่รูตีครับ เข้าจุด น้ำมันไฮดรอลิกครับ
มาใต้คลิปเลยน้อง
กดสวิตช์ปุ่มเขียวครับ เช็คให้ได้ 50 บาร์ครับ สวิตช์ครับ
รูเรียนเก้านี้
ต่อที่จุดจ่ายน้ำมันไฮดรอลิกครับ
เอามาเดี๋ยว
เช็คสายก่อนครับ เข้ารูตีครับ ตัวระบายความดันครับ เช็คสายครับ ต่อที่รูตีครับ กดสวิตช์ on ครับ ตั้งความดันให้ได้ 30 บาร์ครับ สวิตช์ปิดครับ ขอบคุณครับ